อันนี้คือการบอก
แต่ท้ายที่สุดแล้วท่านผู้ชมครับ คือการทำมาหากิน นะ สำคัญสุดคือการทำมาหากิน
ตักก้าวก็
เดี๋ยว
ที่เขาไปเหนื่อยมาแต่ไหน
นี่เธอมาพร้อมกันหมดเหรอ
มาพร้อมมันครับ
อนุมาลำละก้อนตึงตุราตึง ลงมาครับ
แต่พ้นตกแต่ว่าปีไปทางไหนก็
เดี๋ยวจะอยู่บนวัน
เส้นหลังก็
เส้นหลังกา
บนวันนุ่นบลืนเลยเดียว
เลยไม่เปิดจอกวักมือกัน
ไม่มาคนละทีกันมาลูกมาลำเดียวกันมา
กับเกมสุราฟังสุรากับอีกลำหนึ่งครับแต่นครนี่คือลำเดียวกันหมดเลยครับ
เวลาเดียว
แหมเอ้ยนะกู เกือบได้รับ9 ราย
อ๋อร้อยอ่ะ
ไม่ครบ
จริงๆกูได้ปิดกลองอย่างนั้นเลย นี่นักแสดงต่อชาวนะผู้ชมครับคือเข้ามาใต้เผื่อปิดกลองกันเลย
ปิดเลย
แต่เนี่ยเดี๋ยวป๋าตัดไอ้ดาบแหลกมาให้เลย วันนี้
เฮ้ยตื่นเต้น
ซองใหม่สดจากครกได้
แต่ว่าความสนุกสนานในเบื้องล่างของการถ่ายทำภาพยนตร์สัปดาห์วันนี้พี่บงมีความสุขมากเลยนะ
ฮะ พัดเลยลูกพัดอย่าต้องคูดข้างหลังเบอร์ไม่มันไม่
อยู่ใต้กลองเจ้า
ตอนนี้เรากำลังซับพลวน
ผู้กำกับ
ซับปะรวนเนื้อซับปะรวนทราย
จะบรรลุทรายนะครับ
นี่คือการจีบไมโคร
อร่อย
ไม่ต้องติดก็ได้
ปัดตับปัด
อีปีที่แล้วก็ตืออีปีนี้ตือแล้ว
ยั่วยั่วแกงคั่วปลายั่วยั่วไม่ใครกินกดไลค์รัวรัวขนาดแม่ครัวอย่างหวาน
ใช่เหนื่อยเคยเหนื่อยผมพัดเอกชัยชีก ชัดเจน
ครับอยู่กับรายการ
พัดชีก
ไอเรื่องที่ว่าไอเรื่องที่ว่าทำงานขึ้นพึ่งเงินชิงหนุ่ยาเป็นพื้นในเรื่องนั้นเนาะ
ชิงหนุ่ยา
อันนี้คือตั้งจริงเลย
ไอ้นี่ต้องเบงกันเลย
มันแวะมันเพื่อคือคนทำงานอำเภอ
ทำงานอำเภอครับ
นี่ไปพบคนทำงานอำเภอคนยิ่งอ่ะ
พันเพื่อ
พันพื้นนั่นแหละ
ไปพบทำงานอำเภอ
ให้คนอื่นเขาอ้วนแต่มึงอย่าอ้วนเองเลยหรอก
พอดี
อ้วนนะคนเดียวเลย
มาล็อกนี่
พอดีไปพบยิ่งคนนึงถ้ามายิ่งทำเลยดีนู่นว่าทำงานอำเภอไอ้เบานี่ว่าผมก็ทำงานอำเภอเหมือนกันแล้วผีทำงานปนเอกไหนพอดีผีไปเป็นหลังคาให้ก็เรียกว่าลมปัดรามเป็นแต่ว่านั้นไม่จ่ายเลยนั่นคือเป็นจังเจ้ยๆเร็วซึ่งทีนี้น้องทำปนเอกเลย
แม่ไม่ต้องทิมเครื่อง พอไม่ต้องทิมเครื่องร้อยกันพังเมืองลือเรื่องเอกอร่อย